สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นแบบประมาณแบบทำให้แมวเติบโตขึ้นนะคะ แมวจะเติบโตขึ้น1วิมั้งนะ อ่ะชื่ออะไรดี ชื่อระเอ้ยชื่ออะไรดี เอิ่มชื่ออะไร เราชื่อละลินเอา ละ L A ละลิม ละลิม เอาชื่ออะไรดี ขอคิดก่อน โอเค เราได้ทำการ เปลี่ยนเป็นชื่อน้องละไอซ์แล้วนะคะ มา สี อันนี้สีอ๋อเอาสีชมพูอยู่แล้วเพราะน้องละไอซ์ต้องเป็นสีชมพูอยู่แล้วนะคะ น้องละไอซ์จะเป็นคนดี หน้าตาไหนดีอุ้ยน่ารักอันนี้ละ สีนะคะ ต้องมาเปลี่ยนสีผิวสักหน่อยนะคะ น้องละไอซ์เอาสีชมพูอยู่ไหน นี่ไงสีชมพูน้องละไอซ์ รู้จักไหมน้องละไอซ์ น้องละไอซ์ <laughs> ต้องออกเสียงด้วยอะ น้องละไอซ์ของแม่ไอ้คุณมาบังลูกฉันทำไม โอเค เรามาทำตกแต่งละ เอ้า น้องละไอซ์ อะไรอะ เราไม่รู้เรื่องเลย เอาน้องละไอซ์ไปเล่นกับเพื่อนแล้วอะทุกคน น้องละไอซ์ทิ้งเราเราเสียใจจัง อะไรอะลลินเวิร์มานี่ ทุกคนน้องละไอซ์ไม่ยอมมากับเรา ทำยังไงดี น้องละไอซ์เติบโตแล้วเหรอ ไหน2 นาที อุ๊ยน้องละไอซ์ทิ้งเราอ่ะทุกคน ทำไงดี เสียใจ มานี่น้องละไอซ์ เดี๋ยวแม่จะพาไปกินของอร่อยนะจ๊ะ เอ้ยแม่ไปเล่นสนามพาไปเล่น สนามเด็กเล่นก่อนนะคะ ตัวใหญ่ให้สุดตัวใหญ่ให้เท่าเขานะน้องละไอซ์ วิน้องละไอซ์พูดเพราะมาก เล่นอ้อยน้องละไอซ์เป็นคนดี มาเดี๋ยวแม่อุ้มเองนะจ๊ะโอ้ยหนักจังเลย น้องละไอซ์ไม่ยอมเล่นเอง คนอื่นเขาไปไหนกันไหนละ น้องละไอซ์เขาปีนยังไงกัน ใช่ไหม ไม่รู้อะเดาเอามั้ง นี่น้องละไอซ์หนูตัวหนักเกินอ่ะ เดินตามพี่ อ๋อ ต้องให้บิ๊กก่อนเหรอ บิ๊กก่อนเหรอ ถึงเราจะขี่ได้ เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะน้องละไอซ์เอา6 นาทีแล้วเหรอ เหรอ น้องละไอซ์ไม่กำลังขึ้นตามเรานะคะ แล้วเขาปีนกันยังไงน่ะ อยากไปจัง ทุกคนน้องละไอซ์ใกล้จะมาถึงยอดแล้ว เดี๋ยวแม่จะทิ้งลูกไว้ตรงนี้นะ ไว้ตรงนี้นะจ๊ะ อย่าตามแม่มานะ เดี๋ยวแม่มารับ โตให้ไวนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่มาดู ว้า วันเกิดลูกแล้วเหรอจ๊ะ น้องละไอซ์ ไป เราไปกันเถอะทุกคน มาดูรอบบ้านกันนะคะ เราจะรอให้น้องละไอซ์เติบโตใหญ่ก่อนนะคะ ถึงเราจะไปหายายน้องละไอซ์ <laughs> เปิดอัพเข้าไม่ได้อีก เล่นอะไรได้บ้างเนี่ย ว้าว ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย เบบี้เหรอ เบบี้มั้งนะ อันนี้เข้าได้ไหมอ่ะทุกคน เรา อุ๊ย น้องละไอซ์เริ่มเติบโตแล้วนะคะ อุ๊ย ทำไมแมวตัวนี้ชื่ออะไร ลิ้นจี่อะไรอ่ะ ทุกคน เราไปดูน้องละไอซ์กันนะคะ พอดีเราไปซื้อของมา อ๋อ เปิดจาก นี่เราไปซื้อ กระโดดเด้งดึง น้องละไอซ์ยังไม่เติบโตเลย แต่ที่เขาแจ้งมาคือ น้องละไอซ์ 4 ขวบแล้วนะคะ มั้งนะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะพาน้องละไอซ์ไป อุ้ย ตัวใหญ่จังเลย ชื่อก็แอบเหมือนกันนะเนี่ย เทถี่ลิ้นถี่อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราจะพาน้องละไอซ์ไปจัดวันเกิดนะคะ เอ้ย จัดงานวันเกิดนะคะ แต่ก่อนจะพาน้องละไอซ์ไปจัดงานวันเกิด งั้นเราขอพาน้องละไอซ์ไปเล่นอะไรก่อนดี ไปเล่นทรายก่อนนะน้องละไอซ์ เดี๋ยวแม่มาตามนะจ๊ะ เล่นเลย เล่นให้เขาด่าไปเลยนะจ๊ะน้องละไอซ์ ว้าย ตุ๊ดู เหมือนเล่นอีเวทเลย เราอยากขึ้นไปไหน โอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้ย รู้สึกโดดเด่นจัง ว้า อ้าว น้องละไอซ์เราอายุ 5 ขวบแล้วนะคะ หลายขวบแล้วแต่ยังไม่ได้จัดงานวันเกิดเลย ไปซื้ออะไรให้น้อง อ๋อ เอ้ย ไม่ดีกว่า มีแบบจัดงานวันเกิดไหม เดี๋ยวจะจัดงานวันเกิดให้น้องละไอซ์ เราพูดละไอซ์ไปกี่คำแล้วก็บอกได้นะ แต่อย่าหาทำเถอะ เราพูดไปเยอะเกิน เข้ามาทำไมเนี่ย เดี๋ยวฉันไปหาน้องละไอซ์ก่อน ไม่ต้องนับก็ได้นะทุกคน รู้สึกแบบแปลกๆ Oh, what is that? โอ้ยทุกคน ตรงนี้แม่เดี๋ยวเราค่อยอุ้มน้องละไอซ์มานะคะ อุ้ยพาน้องละไอซ์ไปเรียนดีกว่า24นะ เอา นึกว่าน้องละไอซ์กี่ขวบแล้วอะ5 ขวบตอบเรานึกว่าที่แจ้ง อ๋อ I'm so sorry น้องละไอซ์ตัวหนักเกินไปนะคะ อย่าหานับเถอะทุกคน น้องละไอซ์ปวดขี้ไหมคะปวดขี้ไหมคะ ไปขี้อุ้ยไม่ อุ้ยลืมห้องน้ำผู้ชายเหรอ เอาทำไมเขาไม่กดชักโครกเลย ฉี่เจ็บเต็มประตูเลย เรียกว่าจีจี เว้ย โอ้ยเราจะพาน้องละไอซ์ไปห้องน้ำยังไงดี อันนี้ห้องน้ำหญิงแล้วนะน้องละไอซ์เราเป็นผู้หญิงนะ เอ้ยอุ้มมาดีกว่าเอ้ย ตัวใหญ่จัง เอาแต่ว่าเอาช่างมันเถอะน้องละไอซ์เข้าไปเถอะ เข้าไปเลยนะ เอา <laughs> ปิดประตูก่อนจ้ะเดี๋ยวแม่ไปดูข้างนอกก่อนนะน้องละไอซ์พาน้องละไอซ์ไปเรียน ห้องสมุดกันค่ะ ไว้ นั่งอยู่นี่นะจ๊ะน้องละไอซ์ ละไอซ์ โอ้ยนั่งเองซะด้วย อย่าเอ้านั่งกลางโต๊ะเลยเนาะ แม่ไปก่อนนะอย่าแม่ไปหาเค้กก่อนป่านนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วไม่รู้ อยากให้ตัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆเหมือน เอา ทุกคนเราว่าเราไปเปลี่ยนแมวตัวใหม่ด้วย เราจะเอาแมวตัวนี้ ไหนขอขี่หน่อย เฮ้ย เอาก็นึกว่าจะขี่ได้ อยากขี่อ่ะ อุ้ยอยากขี่อ่ะ เราได้ขี่แล้ว ดีใจมาก ได้ขี่แล้วฮ่าฮ่า เดี๋ยว EP หน้ามาต่อให้นะคะ อุ๊ยขอซ้อนดีกว่า อุ๊ยสงสารน้องลิ้นจี่ไม่ทันสมัยคนอื่นเลยเอาน้องลิ้นจี่ มานี่เร็ว เดี๋ยวแม่พาไปขี่นะจ้า เอาทิ้งเราด้วย อ๋อลืมไม่ใช่ญาติ เราไปหาน้องแมวคนอื่นกัน แมวตัวอะไรนี่ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยเอาไม่ให้ฉันขี่อีกฉันขี่ก็ไม่ได้ เอาเฮ้ย ไม่ทำกับฉันอย่างนี้ ทำไมเป็นงี้อ่ะ เหมือนเมีย หรือเราไปนั่งแมวคนอื่นดิ นี่ มีการนี้ด้วย ชาติไหนจะได้นั่งคะ อยากให้แมวของฉันดิฉันได้นั่งอ่ะ โอ้ย พอดิฉันอยากให้แมวดิฉันได้นั่งค่ะ ทุกคนแมวดิฉันได้นั่งแล้ว ไปนั่งไป เอ้า ทิ้งแม่อีกเว้ย ได้นั่งแล้วทิ้งแม่ วายวายวายทิ้งแม่ก่อนนะจ๊ะ มา โอเค แป๊บนึงนะ ล็อกยังไงอะบอกล็อก ทำไมเราได้แต่แว่น โอ้ย เอา เอา มานี่เลยนะจ๊ะ มาให้พี่ขี่เอ้ยท่าดีๆหน่อยนะจ๊ะ ดี ขอบคุณนะจ๊ะ ที่ไม่ได้เหมือนเด็กหญิงคนนั้น ไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อุ๊ย เหมือนอุนจิแมว โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยว EP หน้ามาต่อให้นะคะ บ๊ายบาย เย้ ผู้ติดตามอีกสองคนก็จะ 500 แล้ว ใช่ไหมน้องเอิ่ม ละไอซ์